เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นกิจกรรมในส่วนของนี่เลยนะครับ ทุกคนอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเข้าให้ดู เป็นกิจกรรมนี่นะครับ กิจกรรมจ่าย
เพจซุปเปอร์ไก่ shop ขาย ไอ ดี รับซื้อและขายรหัส Free Fire ตอนนี้ขาดแคลนรหัสจำนวนมาก รับซื้อรหัสทุกแบบงบไม่อั้นรับเยอะมากๆ รหัสไก่กาอาราเล่รับหมดครับทุกคน มีรหัส Free Fire สวยๆ ขายมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ราคาหลักร้อยนะครับหนึ่งร้อยบาท จนถึงหลักพันบวกบวกบวกตอนนี้รหัสขาดแคลนมากรับไม่อั้นนะครับ ทักแฟนเพจได้เลยคำเตือนระวังผู้แอบอ้างนะครับทุกคนแอดมินเพจจะไม่ทักหาลูกค้าก่อนนะครับเพจจริงมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน ผู้ติดตามน้องๆที่ต้องการใช้เงินหรือต้องการหารหัสสวยๆ เข้าไปที่เพจซุปเปอร์ไก่ shop หรือกดลิงก์ใต้คลิปแล้วเข้าไปเลือกรหัส ไอ ดี ได้เลย
ก่อนค่อยรับคืนนะครับ พิเศษทำภารกิจครบแลกรับเพชรคืนเหมือนได้ฟรีนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์แรกของกิจกรรมนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ สิบแปด นะครับ ทุกคนสามารถซื้อได้นะครับ ทุกคนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถได้เพชรคืนด้วยนะครับ และจะได้เพชรคืนยังไงนะครับ ทุกคนก็จะสามารถนี่ครับ ได้เพชรคืนจากการนำโทเค็นนะครับ ไปแลกชุด เอ้ยไม่ใช่ดิ ไปแลกชุด ไปแลกเพชรคืนนะครับ ทุกคนตามกิจกรรมนะครับ ทุกคนก็เราสามารถกดซื้อชุดนี้ได้เลยนะครับ ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ และก็จะได้รับเพชรคืนทุกเพชรเลยนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ ทุกคน เอ้ย เนี่ย มันไม่ใช่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะทุกคน มันสามารถใช้บัตรส่วนลดได้ด้วยนะครับ ทุกคน เท่ากับว่าเหลือ สี่ร้อยหกสิบเก้า เพชรนะครับ ทุกคน เออ นี่เหมือนเราได้เพชรฟรีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ทุกคน อ่า เราได้ เราจะสามารถได้รับเพชรคืนอีกนะ ทุกคนนะ เออ โคตรดีอะเนาะ สามารถใช้บัตรส่วนลดได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีใบหน้านะครับ มีทรงผมหมวกนะครับ ทุกคน รองเท้า แล้วก็กางเกงนะครับ ทุกคน แล้วก็เสื้อนะครับ เดี๋ยวผมกดสวมใส่เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปรีวิวให้ทุกคนดูนี่นะครับ ก็จะได้รับ สาม โทเค็นนะครับ ไว้นำไปแลกนะครับ เพชรคืนนั่นเองนะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะ ก็เหมือนได้ชุดฟรีเลยนะครับ ทุกคนนี่เสื้อนะ ก็เป็นเสื้อลายๆนะ ก็ <laughs> ก็ ก็ได้อยู่มั้ง ก็เท่อยู่ ใช่ไหมคนดู มันก็เป็นแบบชุดแบบธรรมดา แต่ว่าผมว่าทรงผมก็เท่อยู่นะ แล้วก็เสื้อนะ เนี่ยเสื้อลายๆเหมือนโครงกระดูกหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะ ใครมาเล่นนะครับ ทุกคนก็ห้ามพลาดนะครับ เหมือนได้ฟรีเลยนะครับ ชุดนี้เหมือนชุดแจกฟรีเลยนะ เห็น ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับ มานำโทเค็นนะครับไปแลกด้วยนะครับ ทุกคนนี่นะครับโทเค็นสามอันนี้นะเนี่ยและสำหรับการแลกเอาเพชรคืนนะครับ ก็กดมาตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงกิจกรรมนะครับเลื่อนลงมานะครับนี่นะครับมันจะมีตรงนี้นะ นี่เอ้ยไหนวะไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่กิจกรรมนะครับจ่ายก่อนค่อยรับคืนนะครับเนี่ยครั้งแรกนะครับโทเค็นที่หนึ่งนะครับจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับทุกคนและวันที่ยี่สิบห้านะครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเราจะได้คืนสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับทุกคนก็ให้มากดรับแลกอย่างนี้นะครับนี่นะครับเนี่ยกดรับแลกเนี่ยกดแลกไปเลยนำโทเค็นมาแลกนะครับทุกคนอ่าอย่าลืมนะครับเราจะได้เพชรคืนนะและก็ในวันที่หนึ่งกันยานะครับทุกคนถึงวันที่เจ็ดกันยาเราจะได้รับคืนอีกเก้าสิบเก้าเพชรรวมกันนะครับเป็นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแต่ถ้าหักค่าคูปองไปนะครับเท่ากับว่าเราได้กำไรเพราะว่าผมเสียเงินซื้อชุดในราคาสี่ร้อยหกสิบสามเพชรหรือเปล่านี่แหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับคนดูเออสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ